เมื่อได้พื้นที่สำคัญของรัสเซียแล้วเนี่ยจะต้องมีการส่งกำลังบำรุงหล่อเลี้ยงกองทัพยูเครนในพื้นที่ของรัสเซียได้มากที่สุดนะครับเพราะว่ายิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยเสถียรภาพของปูตินแล้วก็มอสโกเองเนี่ยก็จะยิ่งลดน้อยลงจริงๆตอนนี้เพลี่ยงพล้ำแล้วแต่ถามว่าเป็นรองไหมเนี่ยกำลังแก้ปัญหาอยู่อย่างที่บอกครับถ้ามีการคัดกรองคนได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วที่รัสเซียจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาแน่นอนนั่นก็คือนำมาด้วยซึ่งของการใช้อาวุธรุนแรงทำลายล้างสูงนะครับ การดูสถานการณ์แล้วมันเป็นการยืดเยื้อมาเรื่อยๆแล้วก็มองเห็นว่าอาจจะต้องถึงเวลาเสี่ยงแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแผนหรือยุทธวิธีโดยการโต้กลับนะครับประกอบกับการสนับสนุนจากตะวันตกเนี่ยก็เลยยิ่งทำให้ยูเครนได้โอกาสการบุกตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยยูเครนมองว่ากำลังจะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพที่ตัวเองต้องการแต่การเจรจาสันติภาพเนี่ยยูเครนรู้อยู่แล้วว่าถ้าไปเจรจากับรัสเซียเนี่ยยูเครนจะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นการเจรจาสันติภาพที่ดีเนี่ยจะต้องมีไพ่ต่อรองซึ่งการต่อรองก็คือการยึดดินแดนของรัสเซียบางส่วนแล้วเมื่อนำไปสู่การเจรจาเนี่ยก็จะมีการสลับพื้นที่กันนะครับรัสเซียยกดินแดนสี่แคว้นคืนให้กับยูเครนยูเครนก็จะคืนดินแดนที่ในเบลโกรัดหรือคูสที่ยูเครนเพิ่งบุกมาล่าสุดให้กับรัสเซียอันนี้คือเป็นการลงทางลงที่ดีของทั้งสองฝ่ายซึ่งรัสเซียไม่ได้ต้องการแบบนี้ครับยูเครนต้องพยายามรักษาพื้นที่ในคูสและเบลโกรัดที่ยึดเข้ามาให้นานที่สุดเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าถูกโต้กลับแล้วถอยร่นลงมาจนกลับมาอยู่ที่จุดศูนย์หรือว่ากลับมาที่ยูเครนเหมือนเดิมเนี่ยการเจรจาสันติภาพก็จะไม่เกิดรัสเซียก็ได้เปรียบเพราะฉะนั้นรัสเซียก็ต้องพยายามเคลียร์พื้นที่2แคว้นนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็บีบให้มีการเจรจาอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ายูเครนก็คงไม่ทำตามอยู่แล้ว
แต่คือถ้า แบบนี้เนี่ยรัสเซีย กำลังจะบุกนะคะเคลียร์คนอยู่นะคะยูเครนที่เข้าไปก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะพอทราบแผนพอสมควรนะคะเขาจะ ตั้งรับยังไงอาจารย์ประเมินว่าคือจะมีกำลังที่เสริมมาจากเนโตเพิ่มเติมหรือเปล่าเพื่อรับมือกับปฏิบัติการที่ยังไงรัสเซียเนี่ยต้องบุกกลับแล้วก็รุนแรงแน่นอน
อันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่คาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าเมื่อได้พื้นที่สำคัญของรัสเซียแล้วเนี่ยจะต้องมีการส่งกำลังบำรุงหล่อเลี้ยงกองทัพยูเครนให้อยู่ในพื้นที่ของรัสเซียได้มากที่สุดนะครับเพราะว่ายิ่งนานเท่าไหร่เนี่ย เสถียรภาพของปูตินแล้วก็มอสโกเองเนี่ยก็จะยิ่งลดน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามีการสนับสนุนจากต่างชาติอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่ว่าแม้ว่าจะมีกำลังจากนาโต้จากตะวันตกจากอเมริกาเข้ามาสนับสนุนนะคะรัสเซียน่าจะรับมือได้ใช่ไหมคะเขายังไม่อยู่ในสถานะเพลียงพล้ำหรือว่าคือตกเป็นฝ่ายที่เป็นรองในแผ่นดินตัวเองใช่ไหมคะอาจารย์
จริงๆตอนนี้เพลี่ยงพล้ำแล้วแต่ถามว่าเป็นรองไหมเนี่ยก็กำลังแก้ปัญหาอยู่ซึ่งถ้าอย่างที่บอกครับถ้ามีการคัดกรองคนได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วที่รัสเซียจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาแน่นอนนั่นก็คือนำมาด้วยซึ่งของการใช้อาวุธรุนแรงทำลายล้างสูงนะครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ ในแง่ของนิวเคลียร์นะคะซึ่งอาจจะยังไม่ได้ใช้นะคะอาจจะเป็นทางเลือกที่เป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าเข้าใจว่านิวเคลียร์ของรัสเซียเนี่ยเขามีเงื่อนไขของการใช้อยู่เขามี nuclear doctrine ของเขาอยู่นะคะเดิมมันคืออะไรแล้วมันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนจากเหตุที่เขาถูกบุกนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
คือในส่วนของนิวเคลียร์เนี่ยระหว่างรัสเซียกับ ตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยมันมีข้อตกลงหลายหลายข้อนะครับที่เคยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเซา1เซา2แล้วก็ข้อตกลงเรื่องอาวุธพิสัยใกล้พิสัยไกลแล้วก็ทำลายล้างสูงทั้งหลายเนี่ยแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตะวันตกไม่ดีเนี่ย มีหลายข้อสนธิสัญญาที่ ถูกเพิกเฉยแล้วก็กลายเป็นหมันไปแล้วนะครับและก็ไม่ได้มีการนำกลับมาเจรจาใหม่เพื่อระงับให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเลิกผลิตหรือว่าเลิกใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันแล้วก็ ทั้งรัสเซียเองแล้วก็ตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยรู้ดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่ และแต่ว่ามันก็ไม่มีใครแก้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมในแง่ของความมั่นคงของตัวเองซึ่งอย่างที่บอกครับท้ายที่สุดเนี่ยมันเลยดึงโลกเราเนี่ยให้กลับมาสู่ในยุคของสงครามเย็นอีกครั้งหนึ่งคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเก็บ อาวุธสะสมอาวุธแล้วก็ทดลองการใช้อาวุธมากขึ้นนะครับ
อืมสำหรับตอนนี้ฝั่งของทางยูเครนเนี่ยเขาดูได้กำลังอาวุธมาจากตะวันตกเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะมากนะคะจากช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ก็เห็นชัดเจนว่าเขาได้ถูกบุกหนักมากแต่พอมีกำลังทั้งอาวุธทั้งกำลังพลนะคะแล้วก็มีทั้งกำลังเงินด้วยนะคะยูเครนนี่ก็บุกแบบเต็มที่แล้วก็ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้มีการคาดคิดเอาไว้ด้วยนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นแม้ว่าตามข่าวจะบอกว่ายูเครนวางแผนมาเป็นปีแล้วก็ตามนะคะอาจารย์มองว่าเขาวางแผนมาจริงหรือว่าเขาได้แรงสนับสนุนจากตะวันตกจนกระทั่งฮึกเหิมแล้วก็เกิดบุกแบบสายฟ้าแลบ
ผมว่าน่าจะเป็นทั้งสองอย่างนะครับทั้งในแง่ของการดูสถานการณ์แล้วมันเป็นการ ยืดเยื้อมาเรื่อยๆแล้วก็มองเห็นว่า อาจจะต้องถึงเวลาเสี่ยงแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแผนหรือยุทธวิธีโดยการโต้กลับนะครับประกอบกับการสนับสนุนจากตะวันตกเนี่ยก็เลยยิ่งทำให้ ยูเครนได้โอกาสนะครับซึ่งการบุกตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยยูเครนมองว่า กำลังจะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพที่ตัวเองต้องการแต่การเจรจาสันติภาพเนี่ยยูเครนรู้อยู่แล้วว่าถ้าไปเจรจากับรัสเซียเนี่ยยูเครนจะเสียเปรียบเนื่องจากว่า ดินแดนของยูเครนถูกรัสเซียยึดครองอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเจรจาสันติภาพที่ดีเนี่ยจะต้องมีไพ่ต่อรอง ซึ่งการต่อรองก็คือการยึดดินแดนของรัสเซียบางส่วน แล้วเมื่อนำไปสู่การเจรจาเนี่ยก็จะมีการสลับแยก เขาเรียกอะไรนะสลับพื้นที่กันนะครับก็หมายความว่าเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นรัสเซียยกดินแดนสี่แคว้นคืนให้กับยูเครนยูเครนก็จะคืนดินแดนที่ ในเบลโกรัดหรือคูสที่ยูเครนเพิ่งบุกมาล่าสุดให้กับรัสเซียอันนี้คือเป็นการลงทางลงที่ดีของทั้งสองฝ่ายซึ่งรัสเซียไม่ได้ต้องการแบบนี้ครับ
แล้วคือถ้าอย่างที่อาจารย์ประเมินนะคะคือส่วนที่ยูเครนเขาต้องการใช่นะคะคือบุกเข้ามาเพื่อที่จะยึดแคว้นของรัสเซียเอาไว้ต่อรองนะคะแต่คือถ้ารัสเซียเขาเกิดโต้กลับนะคะใช้อาวุธรุนแรงเนี่ยแล้วก็คือทวงคืนพื้นที่ได้นะคะเป้าหมายนั้นของยูเครนก็อาจจะไม่สำเร็จนะคะอาจารย์
ใช่ครับนี่แหละครับนี่คือเป็นสิ่งสำคัญว่ายูเครนต้องพยายามรักษาพื้นที่ในคูสและเบลโกรัดที่ยึดเข้ามาให้นานที่สุดจนนำไปสู่การเจรจาในระหว่างที่ยังมีกองกำลังอยู่ในพื้นที่ของรัสเซียเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าถูกโต้กลับแล้วถอยร่นลงมาจนกลับมาอยู่ที่จุดศูนย์หรือว่ากลับมาที่ยูเครนเหมือนเดิมเนี่ยการเจรจาสันติภาพก็จะไม่เกิดเพราะว่ายูเครนก็ไม่ยอม รัสเซียก็ได้เปรียบถูกไหมครับแต่ผมมองว่าตอนนี้รัสเซียก็ยังไม่อยากให้นำไปสู่การเจรจาเพราะเจรจาตอนนี้เนี่ยรัสเซียเสียเปรียบเพราะฉะนั้นรัสเซียก็ ต้องพยายามเคลียร์พื้นที่สองแคว้นนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็บีบให้มีการเจรจาอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ายูเครนก็คงไม่ทำตามอยู่แล้วครับ
คือถ้ามองฝั่งวิธีคิดของทางผู้นำรัสเซียนะคะอาจารย์เขาก็มีแนวคิดเรื่องของการจะเจรจาค่ะอยู่ใน plan บ้างหรือเปล่า
ของยูเครนใช่ไหมครับ
ของรัสเซียค่ะอาจารย์
ของรัสเซียรัสเซียเนี่ยเขามีอยู่ครับแต่ว่าการเจรจาของเขาเนี่ยรัสเซียต้องได้เปรียบ คำว่าได้เปรียบก็คือ3 ปีที่ผ่านมาในการลงทุนลงแรง หรือว่า ได้ดินแดนของยูเครนมาเนี่ยต้องไม่สูญเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องทำยังไงก็ได้ที่เจรจาแล้วสี่แคว้นนี้ต้องเป็นของรัสเซียครับ
แต่3ปีที่ลงแรงมาแล้วก็คือมาเจอยูเครนโต้กลับ10กว่าวันเนี่ย ทำให้ถ้าไม่สามารถที่จะรักษาแผ่นดินของตัวเองเอาไว้ได้หรือว่าบุกยึดได้เร็วเนี่ยก็อาจจะเสียแรงไปเหมือนกันนะคะอาจารย์ที่3ปีเนี่ยเขายึดได้4แคว้นนี่ยูเครนเขามา10กว่าวันนะมายึดได้2แคว้นเองมายึดได้2แคว้นแล้ว
10 กว่าวัน ใช่ ใช่ครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นการเสียหน้าและเสียความเชื่อมั่นของปูตินอย่างมากนะครับแล้วก็กำลังพยายามแก้ปัญหานี้อยู่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆสำหรับปูตินตอนนี้ครับ
ค่ะจากข้อมูลเห็นบอกว่าคือนี่คือการที่รัสเซียเนี่ยถูกบุกครั้งแรกเลยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะคะอาจารย์ศึกษาเรื่องรัสเซียมา พอจะวิเคราะห์ได้ไหมคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเพลี่ยงพล้ำขนาดที่ปล่อยให้ยูเครนนั้นรุกเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ยึดได้เป็นพันตารางกิโลเมตร
ผมมองว่าเป็นการประเมินสถานการณ์ที่ต่ำเกินไปของรัฐบาลรัสเซียโดยเข้าใจว่ายูเครนคงแค่เอากองกำลังมารั้งเอาไว้เฉพาะเมืองสี่แคว้นของตัวเองที่ถูกยึดครองโดยคิดไม่ถึงว่ายูเครนจะกล้าเสี่ยง โดยการแยกกองกำลังของตัวเองครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยมาบุกอีกเมืองหนึ่งของรัสเซียเป็นการโต้กลับนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการถ้าพูดในภาษาทางยุทธวิธีก็คือประเมินการคู่แข่งต่ำไปอะครับ
ก็คือประเมินพลาด
ประเมินพลาดครับ
รอบนี้ พลาด
ใช่ครับพลาดจริงๆครับ
ค่ะถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้แล้วนะคะ ในฝั่งของความเชื่อมั่นต่อตัวปูตินเองนะคะใน รัฐบาลก็ตามนะคะหรือว่ากับประชาชนก็ตามนะคะอาจารย์ประเมินว่ามันมีผลกระทบไหมที่ในยุคของปูตินเนี่ยปล่อยให้ผู้ที่เป็น คู่อรินะคะเข้ามายึดดินแดนได้ถึงขนาดนี้
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่ปูตินก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับโดยเฉพาะ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ปูตินไว้วางใจเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ สงสัยแล้วว่า จะไว้วางใจใครได้บ้างในการแก้ปัญหาหรือบริหารจัดการสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
สงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นหรือไม่ สงครามภูมิภาคที่เกิดขึ้นอยู่จะรุนแรงขึ้นขนาดไหน ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน และสงครามการค้าหลังการเลือกตั้งสหรัฐจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ประเทศไทยต้องปรับตัวอย่างไร และโอกาสการลงทุนอยู่ที่ไหน มา Afternoon Tea พร้อมกับหาคำตอบในงาน World War ฝ่าวิกฤตสงครามโลก กับผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ ความมั่นคง เศรษฐกิจและการลงทุน พบกันในวันเสาร์ที่ 14 กันยายนนี้ เวลาบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นที่ห้อง Winning Post ณ สมาคมราชกรีฑาสโมสร Royal Bangkok Sport Club รับจำนวนจำกัด เริ่มซื้อบัตร Early Bird แล้ววันนี้ที่ Zip Event สแกน QR เพื่อซื้อตั๋ว